ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาตอบคำถามคุณครูที่ inbox เข้ามาสอบถามเป็นการส่วนตัวนะครับว่า เมื่อส่งผลงานไปแล้วเนี่ยนะครับ คือมีการเตรียมตัวมาพอสมควรในการส่ง จะมีโอกาสผ่านไหมและถ้าไม่ผ่านจะมีวิธีการ เตรียมตัวอย่างไรนะครับ ก็ขออนุญาตเป็นการแนะนำละกันนะครับว่า ในกรณีที่คุณครูที่จะส่งผลงานเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะระดับใดก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่าคุณครูน่าจะมี การทำการบ้านมาพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการ วางแผนการพัฒนาแผนจัดการเรียนรู้นะครับ การพัฒนาสื่อ แล้วก็ กิจกรรมที่มี การริเริ่มสิ่งที่ดีขึ้นมาก็คือนวัตกรรมในการเรียนรู้นั่นเองนะครับ ก็ น่าจะเป็นแนวทางที่ คุณครูได้วางแผนไว้เป็นอย่างดีก่อนที่ จะส่งผลงานขึ้นมานะครับ แต่เบื้องต้นนะครับกรรมวิธีในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นแผนหรือกิจกรรมการเรียนรู้ก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่า ในโรงเรียนก็น่าจะมีกระบวนการที่ เป็นการคัดกรองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการ PLC ก็ตาม หรือกระบวนการทาง โรงเรียน ผู้บริหารตั้ง อนุกรรมการกลั่นกรองนะครับ ก่อนที่จะส่งผลงานขึ้นมานะครับ ถ้าในกรมส่งเสริมก็ยังไม่มีระบบ ก็ยังเป็นในส่วนของแพลตฟอร์มอยู่ แต่ถ้าของสพฐน่าจะ ก็คงจะเป็นระบบ ที่ สามารถส่งตรงขึ้นมาทางกรมได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อไม่ให้ ไม่ประมาทนะครับ ไม่ว่าเราจะส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อรอฟังผล แต่ในช่วงของการรอนะครับ ผมก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้เราพัฒนา อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อถ้า มีโอกาส ได้ส่งอีกครั้งในกรณีที่ไม่ผ่านก็จะทำให้เราไม่เสียเวลาคำว่าไม่เสียเวลาก็คือคุณครูได้มีการพัฒนา กิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน ไม่ว่านักเรียนจะเป็นกลุ่มไหนในปีการศึกษา หรือรอบปีงบประมาณใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะทำให้เรามั่นใจในการเปิดห้องเรียน ในการอัดคลิปวิดีโอ มั่นใจเรื่องแผนการสอน มั่นใจในรูปแบบการสอนของเรา รวมทั้งนวัตกรรมสื่อที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาส ที่จะส่งผลงานแล้วก็ผ่านนะครับ ถ้ารอบแรกไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้ารอบแรกผ่านก็แสดงว่าคุณครูได้เตรียมตัวมาดี แล้วก็กระบวนการทางสถานศึกษามีกรรมวิธีในการพัฒนาคุณครูสู่ห้องเรียนที่ดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับหวังว่าคำแนะนำของผมคงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคุณครูท่านใดที่ มี ข้อซักถามนะครับ หรือมีปัญหาในเรื่องของ การอัดคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปการสอนคลิปแรงบันดาลใจ หรือกระบวนการที่จะส่งผลงานในเกณฑ์ว PA นะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้ ก็ จะพยายามที่ตอบให้ทุกคำถามนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ที่มีประโยชน์ก็ขออนุญาตกด แชร์กดติดตามและกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ